ป้าพี่น้องนะครับผมมาเบิ่งซอยแน่ครับผมเนาะ หนุ่มเล่าวที่บอกว่าเป็นห่วงการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับผมอยากให้เบิ่งนะครับว่า ป้าพี่น้องความปังความปังความปังของประเทศไทยนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ มาไม่ขาดสายนะครับผมโอ้โหนะครับสุดยอด บอกเลยว่ามาไม่ขาดสายพี่น้องนะครับเบิ่งเบิ่ง พี่น้องขึ้นหลายนะครับผม อ่าพี่น้องผมยืนแบบอ่อนซ่อนเลยครับผมนะ ออกมาเรื่อยๆครับพี่น้องเลยนะครับบรรยากาศนะครับ ก็ดีโตปฏิทังพี่น้องนะครับนักท่องเที่ยว โอ้โหนะครับ สุดยอดนะครับของความปังนะครับประเทศไทย ปฏิโทปฏิทังพี่น้องนะครับอัปเดตล่าสุดเนาะ นี่ครับผมสนามบินดอนเมืองนะครับประเทศไทยนะครับวันที่ เจ็ดนะครับผมเมษายนพี่น้องครับผมเนาะนี่ครับตัวเลขล่าสุดนะครับวันที่เจ็ด วันจันทร์ที่เจ็ดนะครับเมษายนนะครับผม นักท่องเที่ยวนะครับกำลังเริ่มมาพี่น้อง บอกเลยว่านะครับ ประเทศไทยนะครับผมคึกคืนตลอดเนาะ อ๋อพี่น้องสนามบินนะครับ ท่าอากาศยานอากาศนะครับดอนเมืองนะครับสนามบิน ระหว่างประเทศนะครับ บอกเลยว่าประเทศไทยนะครับคึกคืนต่อเนื่องนะครับผม อันนี้ผู้โดยสารขาเข้านะครับ เนี่ย น่าจะมานะครับตอน น่าจะมานะครับผม เที่ยวสงกรานต์นะครับ บอกเลยว่านะครับปีนี้เนาะ ไม่ต่างจากปีที่ผ่านมาแน่นอนนะครับ นี่ครับผมพี่น้องเห็นไหมบรรยากาศเนาะ อ๋อพี่น้องนะครับเห็นป่ะ หลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับผมบอกเลยว่าเนาะ เปิดรับนักท่องเที่ยวแบบปีนี้นะครับ บ่ธรรมดาพี่น้องนะครับประเทศไทย สุดปังนะครับผม ปีนี้ผมมีโอกาสดีนะครับได้มานะครับดูเนาะบรรยากาศสดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับอีกไม่นานนะครับ สงกรานต์นะครับพี่น้องใกล้จะมาถึง ประมาณวันที่สิบ สองนะครับผมสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนาะ ประเทศไทยน่าจะเล่นประมาณวันที่สิบ สิบสองหรือเปล่านะครับผมเริ่ม อ่าสาดน้ำกันนะครับปีนี้ม้วนแห้งพี่น้องผมบอกเลยว่าผม คิดถูกแล้วครับผมทีมมาเล่นสงกรานต์ฝั่งไทยนะครับ นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศนอกขาเข้านะครับผมเนี่ยครับผู้โดยสารขาเข้า โอ้โหนะครับผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่า หลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับผมนะ ครับพี่น้องนะครับผม นี่ครับ รอบนี้แบบ มาเยอะมากนะครับผมนะ โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้อง โอ้โหนะครับบอกเลยว่านะครับผม อ๋อพี่น้องนะครับบรรยากาศ นี่ครับ พี่น้องนะครับสุดยอดดีๆครับเมืองไทยเนาะ แบบนักท่องเที่ยวแบบบ่ขาดสายนะครับ มาเรื่อยๆนะครับผม สุดยอดของความปัง โอ้โหนะครับสุดยอดพี่น้องนะครับดูครับผม อัปเดตล่าสุดพี่น้องเอ้ยวันนี้วันที่เจ็ดนะครับแต่นะครับนักท่องเที่ยวก็ยัง หลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ พี่น้องเอ้ยนะครับบรรยากาศเนาะ โอ้โหนะครับบอกเลยว่านะครับผมคนบ้านผมที่จะเป็นห่วงพี่น้องนะครับบาสิว่ามีคนมาเที่ยวเมืองไทยนะครับผมอยากให้เบิ่งเลย ว่าเฮาไหลเครื่องหนึ่งของเพิ่นเนี่ยก็ยังดีนะครับ อันนี้แค่สนามนะครับสนามขนาดน้อยนะครับหรือว่าขนาดกลาง นะครับสนามบินดอนเมืองเนาะยังคึกคืนขนาดนี้นะครับ ผมไปดูที่นะครับ สนามบินสุวรรณภูมิพี่น้องโอ้โหนะยิ่ง ยิ่งแน่นนะครับผมคนแบบเยอะนะครับคนคนหลายแห่งพี่น้องเลย นี่ครับผู้โดยสารขาออกนะครับน่าจะไป อ่าขึ้นนะครับฝั่งของรถ แท็กซี่ต่างๆนะครับพี่น้องนะครับคนมีการรอนะครับผมผู้โดยสารเนาะ นี่ครับผมบรรยากาศล่าสุด นี่ครับ บอกเลยว่านี่แค่สนามบินน้อยๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับเป็นบอก โอ้โหนะครับผมเนี่ยครับผู้โดยสารมารอนะครับ ฟ้าพี่น้อง นี่ครับผม นี่คือจะไป ที่พักนะครับผม นี่ครับ เห็นบอกครับพี่น้อง ลูกเล็กเด็กแรงเนาะ นะครับหลายๆคนนะครับมา น่าจะมานี่แหละครับผม สงกรานต์นี่แหละครับเนาะเพราะว่าประเทศไทยลัง สงกรานต์เมืองไทยลังระดับโลกนะครับผม ยูเนสโกนะครับผมเนาะรองรับ อ่าเป็นวัฒนธรรมที่ไม่สามารถจับต้องได้พี่น้องนะครับเป็นวัฒนธรรมที่ หลายๆประเทศดูนะครับผมว่าประเทศไทยนะครับ จัดกันทุกปีนะครับแล้วก็จัดได้ดีมากๆนะครับผม ดึงนักท่องเที่ยวหลายๆประเทศมาแล้วติดใจ นี่ครับผมพี่น้องเป็นบรรยากาศนะครับอ๋อผมยืน ดูครับเนี่ยครับผมนักท่องเที่ยวเนาะ โอ้นะครับพี่น้องสุดยอดดีๆ สุดยอดของความปังนะครับประเทศไทยนะครับ เห็นไหมครับผมเนี่ย แบบ ลังมาเรื่อยๆนะครับผม สำหรับนักท่องเที่ยวเพิ่นเนาะ โอ้พี่น้องเห็นบ่ สุดยอดสุดยอดนะครับนักท่องเที่ยว เที่ยวมาเยอะมากนะครับผม โอ้พี่น้องครับ โอ้คนมาเยอะนะครับสุดยอด แน่นทุกปีนะครับผมประเทศไทยเนาะบอกเลยนะครับว่า สุดยอดนะครับของความปัง โอ้พี่น้องครับ บรรยากาศนะครับผม ดูดูครับพี่น้องเลยนะครับสุดยอดเนาะ นี่ครับมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับผม ส่วนหลายด้วยนะครับผมที่เห็น ปังบ่ไหวพี่น้องครับผมประเทศไทยปังบ่ไหวเนาะ ยอมรับยอมรับนะครับว่า นะครับนักท่องเที่ยวติดใจนะครับผม พูดง่ายๆก็เหมือนเหมือนเคยมาเที่ยวแล้วนะครับผมก็อยากมาอีกนะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับบ่ขาดสายบ่ขาดสายดี โหนะครับผม ผมอยากให้หนุ่มลาวที่มาคอมเมนต์นั่นแหละครับพี่น้องนะครับได้ดูเนาะเป็นบุญตานะครับผมว่า ถ้าไม่ไล่ครึ่งหนึ่งของประเทศไทยนี่ครับผมไม่ควรเราไม่ควรพูดดีกว่านะครับ เราพูดเร็วแล้วเดี๋ยวหลายๆคนจะหาว่าเราไปอิจฉานะครับผมนะ บอกง่ายๆก็คืออิจฉาแหละพี่น้องนะครับผมแต่เหตุบ่ไหนเนาะก็เลยมาบอกแซะนะครับ เหตุบ่ไหนคือประเทศไทยกะ ยืนดูห่างๆนะครับพี่น้องยางห่วงกับพ่อเนาะเพราะว่านะครับเรื่องของแผ่นดินไหวต่างๆพี่น้องนะครับล่าสุดนี่ก็ นะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นก็เฮ็ด สู้เต็มที่พี่น้องนะครับผม แต่ว่าเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับหลายๆคนก็ยอมรับเลยว่าเมืองไทยนี่คือ หนึ่งนะครับพี่น้องหนึ่งในอาเซียนนะครับ ที่หลายๆประเทศนะครับยังทำไม่ได้นะครับผมเรื่องของวัฒนธรรมเนาะ เรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆนะครับ นี่ครับผมผมอยู่อยู่ตรงนี้เนาะคือแบบ เนี่ยครับบรรยากาศ โอ้โหรอบนี้น่าจะประมาณ ทุ่มกว่านะครับรอบบินรอบนี้ หนึ่งทุ่มสามสิบกว่าๆนะครับ บรรยากาศ เนี่ยครับผมคือมาตลอดเนาะยอมรับเลย ว่านักท่องเที่ยวเลยแบบไม่ขาดสายนะครับ นี่ครับผมบรรยากาศ หลายๆคนมาแล้วไม่อยากกลับบ้านน้องนะครับมาแล้วยังมาอีกเนาะ นี่แหละครับเมืองไทยมียังดีพี่น้องนะครับบางคน บางคนมาฝากถามผมนะเมืองไทยมียังดีพี่น้องผมบอกเลยว่ามี หนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ คือมีหลายอย่างนะครับผมมีหลายอย่างหลาย เอาง่ายๆก็คือเบิ่งตัวอย่างนะครับเวลา อ่า คนที่เกิดอุบัติเหตุในประเทศไทยนะครับเวลาเขาจะแบบโลนซกกระเป๋าพี่น้องนะครับโลนฝุ่นต่างๆนะ จะมีเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นแบบว่าตามหาให้ ทันเวลานะครับหรือว่า เห็นไหมครับพี่น้องนะครับที่ว่ามีหนุ่มลาวเนาะที่รุ่นใหญ่นะครับมาซก มาสกโทรศัพท์นะครับนักท่องเที่ยวนะครับอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิสุวรรณภูมิพี่น้อง เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ยังตามตัวท่านพี่น้องนะครับคิดเบื้องนั่นแหละครับผมมา อ่าประเทศไทยเนาะ ตามตัวอะไรไวนะครับผมนะตามตัวได้ไวแล้วก็ทำงานแบบทันเหตุการณ์นะครับ นี่ครับผมเนาะบรรยากาศล่าสุด โอ้โหนะครับผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมคนก็ยัง ไม่ขาดสายพี่น้องนะครับมาอีดีอีหลอ ถือว่ารอบนี้น่าจะเป็นรอบรอบอ่าเที่ยวบินเนาะรอบค่ำแล้วนะครับคนก็ยังมีนะครับมีเรื่อยๆนะครับ นี่ครับพี่น้องออกไปทั้งทั้งนั้นนอกเบิดนะครับผมตอนนี้ ก็คือหลายๆอย่างนะครับผมเนาะคือเหตุไหนนะ อ่า แท็กซี่นะครับมีมีงานมีการนะครับ แท็กซี่มีงานมีการเหตุเนาะอะไรก็ อ่ามีนะครับ สวัสดิการนะครับผม ก็คือมีเงินมีค่ำต่อไปนะครับพี่น้องนะถามว่ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเรื่อยๆนะครับ หนึ่งแม่ค้าชาวขายนะครับก็จะได้ขายของนะครับ คนขับแท็กซี่นะครับคนขับรถโดยสารต่างๆนะครับรถประจำทางเนาะ ก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ นี่ครับผมบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผม คนจะออก นี่ครับบรรยากาศนะครับผมพี่เราเลยนะครับ โอ้โหนะครับคือ ทุกจุดนะครับพี่เราเนาะจะมีแต่ นักท่องเที่ยวนะครับส่วนมากนะครับเป็นชาวต่างชาติ ครับบรรยากาศ โอ้โหครับสุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย คนครับ ยอด สุดยอดครับพี่น้องเอ้ยนะครับเสียงอาซีรังในจะน้อยนะครับผม นี่แหละครับผมพี่น้องเนาะ เมืองไทยเพิ่นบอเลยคีโมนะครับผมเนาะ เพิ่นบอเลยโอ้อวดนะครับ เนี่ยครับผมเห็นบ่ โอ้เราเที่ยวไม่ได้ครับพี่น้องป้าที่ตรงปฏิทางพี่น้อง แบบหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับผม บอกเลยว่านะครับรับนักท่องเที่ยวแบบบ่อั้นนะครับปีนี้ นะครับเป็นปีเป็นปีหนึ่งเนาะที่แบบว่า ผมเลยมาเห็นกับตาพี่น้องนะครับ การท่องเที่ยวฝั่งไทยเป็นยังไงนะครับผมผมกล้าฟันธงเลยตั้งแต่ผมมาพี่น้องนะครับทุกเทศกาลเนาะ คนแบบหลายแห้งนะครับบ่ขาดสายกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับผมนะบรรยากาศเดี๋ยวจะให้ ให้พี่น้องเหมือนกันนะครับคุณบอก เนี่ยผมได้มาเห็นแบบ จะๆนะครับผม วันนี้วันที่เจ็ดนะครับพี่น้องวันที่เจ็ดเมษา เมษายนเนาะผมมาอัปเดตนะครับให้ดูว่า อ่าทุกวันทุกวันนะครับผมวันนั้นผมมาวันที่ห้านะครับคนก็เยอะ วันที่เจ็ดเนาะก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ สุดยอดเลยครับผมพี่น้องเนาะนี่แหละครับผมประเทศไทยนะครับ บอกไว้อ่าบอกไว้เลยว่าสิเจอนะครับเหตุการณ์ต่างๆเนาะแต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยังหลายคือเก่านะครับ พี่น้องเห็นว่าข้างด้านหลังนะครับ สุดยอดนะครับของความปัง ป้าพี่น้องนะครับเบิงซอยเนี่ยครับ ปังอีดีอีล้อนะครับผมพี่น้องเอ้ย โอ้นะครับสุดยอด มาใหม่มาใหม่พี่น้องเอ้ยนะครับรอบรอบนี้นะ เที่ยวบินรอบนี้นะครับมาใหม่มาใหม่ ครับป้าป้าพี่น้องนะครับผมสุดยอดดีๆครับ สุดปังสุดปังนะครับผมบรรยากาศเนาะ เนี่ยครับ อ๋อพี่น้องเบิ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 งข้างด้านหลังผม เบิงทางด้านหลังครับเบิงเบิงกันนะ สุดยอดวะครับผม โอ้โหเนาะบอกเลยว่า สุดยอดของความปังนะครับผมประเทศไทยนะครับ นักท่องเที่ยวแบบ เยอะมากนะครับผมอ๋อพี่น้อง นะครับผมบรรยากาศเห็นไหมครับ คนหลายแห้งนะครับผมนะ โอ้นะครับพี่น้องเลยนะครับสุดยอดเนาะผมเลยว่านะครับบ่ต้องเป็นห่วงนะครับประเทศไทยกันไรนะครับเพราะว่า แค่ประชากรบ้านเพิ่นเนี่ยก็ยังหลายแล้วพี่น้องนะครับนั่งคือคืนแล้วนะครับบ่ดัวบ่รวมนักท่องเที่ยวอีกนะครับบ่รวมชาวต่างชาตินะครับผม นี่ครับผมบรรยากาศนะครับ โอเคครับทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับพี่น้องนะครับมาอัปเดตล่าสุดเนาะ คืออยากให้นะครับ บ้านผมมีแบบนี้คือกันพี่น้องนะครับแต่อาจจะเป็นไปได้ยากนะครับผมเนาะ เพราะว่ายังมีหลายอย่างนะครับที่เฮาเห็นอะไรคือเพิ่นนะครับ ยังเห็นอะไรคือประเทศไทยนะครับประเทศไทยแบบ นะครับรับนักท่องเที่ยวแบบบ่ขาดสายนะครับ โอเคทุกคนนะครับพี่น้องเลยนะครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมได้ดีตลอดมานะครับพี่น้องยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสบายดีสวัสดีครับผม